สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในเหรียญหายากนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ผมมีเหรียญตัวติดผลิตน้อยและก็หายากราคาแพงนะครับ มาให้รับชมนะครับ จะเป็นเหรียญอะไรยังไงไปรับชมเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทวาระนะครับ เหรียญนี้สร้างขึ้น เนื่องในวาระพระชนมายุห้าสิบพรรษา ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จะเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับ รัชกาลที่เก้าเป็นของพ่อรเก้านะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูรายละเอียดของเหรียญทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นเหรียญที่หนึ่งนะครับเหรียญนี้ ต่อไปนะครับผมให้ดูเป็นเหรียญที่สองครับ ตัวนี้ครับ ด้านหลังก็จะเขียนเหมือนกันนะครับ ห้าธันวาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื่องในพระชนมายุห้าสิบพรรษาเช่นเดียวกันนะครับ ดูคร่าวๆนะครับสองเหรียญนี้นะครับ หน้าหลังก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ความแตกต่างนั้น เดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมจะแจ้งให้อีกทีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากผมให้ดูตัวอย่างของเหรียญนะครับทั้งสองเหรียญนะครับ ท่านเห็นความแตกต่างของเหรียญไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นลูกศรและก็บอกว่าจุดสำคัญของเหรียญที่มันแตกต่างกันให้ดูนะครับ จุดสังเกตนะครับ เหรียญแรกเหรียญที่หนึ่งเนี่ยครับ ให้ดูแค่ด้านหน้าที่ผม เอาดาวล้อมรอบไว้นะครับ เหรียญที่หนึ่งก็จะเขียนคำว่า ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นรัชกาลที่เก้าครับ ส่วนเหรียญที่สองเนี่ยครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวติดหายากนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่า สยามมินครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ผลิตออกมาใช้น้อยมากนะครับ ไม่ค่อยพบเจอกันนะครับราคาอยู่ที่ หลักพันขึ้นไปนะครับราคาสูงอยู่พอควรนะครับ สภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ถ้าเป็นผ่านการใช้งานหรืออะไรยังไงก็ อยู่ตามสภาพครับ ห้าร้อยขึ้นไปถึงหลักพันเหมือนกันนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีมาฝากให้ชมอยู่แค่นี้ ท่านใดมีอยากศึกษาร่วมกันนะครับ ส่งคลิปเข้ามาทางไลน์ผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม